สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับมาฮอดแล้วครับ พ่อกับลูกครับ กานต์ชัยวิไลศิลป์และน้องเบียร์นะครับผม นะ สงสัยมาจากบ้านอีหลาครับ พอดีเห็นเห็นคลิปเพิ่น มาแล้วมาแล้วเข้าหนางานแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยกะรายงานสถานการณ์ครับ ตื่นไปบุครับนี่ จอดเที่ยงกันลองซองอยู่ เหลืออยู่นางหนึ่งมาท่านไหนมาหอดครับ นางเอกผู้แหบมหาเสน่ห์มาท่านได้เห็น ตอนนี้มาตั้งแต่ ยายไร กับลูกสาว ไปเบิ่ง สักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ศิลปินในสังกัดกับมาหอดด้วยกันครับ น้องฟิล์มณัฐพลนะครับ เดี๋ยวเลยฮะ โอ้ล็อกแว่นทับโอ้โหบ้านซุ่มมาขายลอตเตอรี่ปะ เนี่ยครับห้องอาศัยพักเศร้าผมเป็นไงครับพี่น้องครับนี่ ผมพอดีเลยเย็นๆนี่ครับ นั่งถาถามูไม่ยังดอก โรงเรียนก็แตกเซลเซลอยู่ ตอนนี้นักเรียนห้องเลือกครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็กำลังล้อมสังกะสีครับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าก็มาจอดถ่าแล้ว เขาก็จอดถ่าเฮือนครับชาร์จแบตตอนนี้ถ่าอยู่ ฟิล์มเขายังไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ คุณนะหิวเขาไป บอกว่าต้องเก็บไว้เนี่ย นะ เอาไว้หันละ คุณนะเขา พี่สนแล้วก็ยังหาเลาะกินก๋วยเตี๋ยวกันเอาเขาถือให้จะข้านะพี่ยังคุณนะครับ มัดมัดหัวส่งครับส่งสุกี้เขาเนี่ย
ป๊าดลมไหมครับ
ร่มดี
เด็กน้อยก็ให้ละเลิกเรียนนะครับ
เปียกเซลเซลอยู่
โอ้ใส่ ใส่ชุดลูกเสือมาแกมเขาบ่นะครับ
ปะเขา
อืม
บอสบอสไม่อยากใส่ดอกแต่หนาเขากับกลมกลืนกับเด็กหน่อยเหรอ
เย่
แล้วเขาหนาเด็กดิ นะครับ ตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผมบื้อ แต่ละคนเนาะ ได้มองจอดมองห่มเงาดีครับ คุณนะ นอนหลับ ทับสิทธิ์ไอ้ บ่าวสนเข้าไปทางไหนเนาะบ่าวสน อย่าอย่าอะไร ผู้ใหญ่ผู้จัดการผู้จัดการแย่ไร พ่อสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับปุ้ยมาท่านตื่นบ่ มาท่านตื่นบ่หัวหน้าไงเรา
ตื่นด้วยเราจะมาถ่ายแล้วหรือมันยังบลุก
บ่ โอ้ไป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 ซ่อมไปซ่อมจักบาท ก็อาจจะบ่ทันได้พร้อมเลยครับนะเดี๋ยวให้เราแบบตั้งสติก่อนสตาร์ทโอ้ โอ้ยังนอนอยู่ครับยังนอนอยู่บ่กวนเราบ่กวนเราปล่อยเรานอนข้างนี้ก็กำลังนอนเพื่อนเนี่ยพักผ่อนครับพักผ่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี่เขาจะออกงานหนักหลายนะ เขาจะรับจอบเขาจะรับจอบเมื่อคืน โอ้ย เหี้ย เขาสิมีแนวกินบ่ล่ะฟิล์ม
จังว่า
ฮะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ยังบ่รู้
ได้ฟิล์ม อ่ะ
ว่ามันแดด
มันแดดบ่ทันได้มีผู้ใดอยาก มาเนาะ แดดร้อนแดดแห้งอีหลีครับพี่น้องครับ ที่จริงเขาจอดที่พี่ก็ได้แต่ว่าเขาไปชาร์จแบตเนาะ อันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้ลูกชิ้น
สิน
ลูกชิ้นลูกชิ้นโอ้ป้าอันนี้น้ำ อันนี้น้ำฮอทดอกกับมีโอ้น้ำกับโอ้ เย็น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 โอ้ยป้าเฮา คุณนะพี่สนอยู่ข้างนอก สิ่งที่เราตามหาก็คือ ร้าน กินข้าว
ใช่ครับ
ร้านกินข้าวนะครับเพราะว่าเรา เริ่มหิวแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับผม กล้องฉลากนะ ไม่รู้เหมือนกันครับไปไม่เป็น
มุกนี้บ่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน คุณนะพี่สนโอ้ยพี่สนเรื่องอย่าง ตอนนี้เขาอยู่ห้างออก สู่ถนนนะครับผมเส้นถนนภายใน ตรงหน้า โรงเรียนเนาะ อันนี้รถแห่ตัวนี้บ่ได้เกี่ยวกันเนาะ
คนนี้
บ่ได้เกี่ยวกับห้องเนาะ โอ้ บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว โอ้พี่สนเรายางหานร้านกินข้าว สงสัยเราสิหิวเพื่อนแล้วครับแต่ไม่มีครับดูแล้วไม่มีครับ ดูส่งแล้วครับ ตอนนี้แดดให้จักประมาณ สามสิบกว่าองศานะครับพี่น้อง
ห้องครับ
ครับ แล้วก็ไม่มีครับผมสรุปแล้วเขาก็สิเด็กยาง เขาเขาสิย่างไปเบิ่งห้องผีบ่ฟิล์มฟิล์ม ไปห้องไป
ข้างนี้แต่มี
เนาะ มีสิทธิ์กว่าเนาะ มีสิทธิ์เป็นลมไหม
ต้องใช่ต้องใช่ครับ ทุกคน
หน้าเรียนหน้าดำเบิ่พี่น้องเอ้ยย่างตากแดดตากไหนครับ ที่แรกก็ว่าสิบ่ย่างดอก แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ตอนนี้น้องฟิล์มพาไปดูสถานที่ด้วยนะครับผมแล้วก็หาแนวกินพร้อมเนาะ
แม่น
สักหน่อยโรงเรียนเลิกสักหน่อยเนี่ยครับสถานที่ฟังเทพผีครับ
จากการคาดการณ์นี่เวทีเราสิอยู่ฝั่งนี้
คือว่า ฮะ
จากการคาดการณ์เลยคือเวทีตรงนี้ครับ
นี่ครับเวทีเขาอยู่นี่ครับ เวยหน้าไปทางผีครับ
นี่
อยู่นี่ตั้ง
เส้นทางเขาอยู่พุ่น
แมนทางเขา
นี่กำลังแอ่นนะครับแอ่นสังกะสี
แต้มนี่ภาษาอีสานเนาะภาษากลางเขาวางเลยภาษากลาง
อ่า ภาษากลาง ล้อมครับ
บู
ล้อม
ย
ล้อมสังกะสี
บู
คนกรุงเทพนะครับ
ครับคนกรุงเทพครับ
ทีมคนคนคนกรุงเทพ
แถวลาดพร้าวมา
อำเภอเมียงครับ
มุ้ยอำเภอเมียง เนี่ยครับ สถานที่ของเรากะ ถือว่าฮ้อนครับเนาะ
ฮ้อนครับครับ
เขาก็มายังตากแดดตากยัง
รับวิตามิน
เอาวิตามินเนาะ ทุกทุกทุกวิตามินเลยครับ A B C ถึง Z เลยครับตอนนี้ ฮ้อนครับ ถึงขั้นต้องแบบว่า ปิดหน้าปิดตากันเลยทีเดียวนะครับผม
รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย
มาเอ้ย ย่างไปเบิ่งอีกหน่อยครับเที่ยวนี้ มีแนวกินเนาะคันบ่มีก็แล้วครับผมเบิ่งแล้ว
คือว่า คือว่ามันบ่คือนะ
เนาะ ไฟแดงพนมไพร ข้างหน้าเขานะครับ เอาโฮมกันเขา ใกล้ละละเดี๋ยวนี้ใกล้แล้ว
ใกล้ฮอดแล้ว
ใกล้จะเป็นลม <laughs> อดเอาอดเอา
อ๋อแต่ว่าโรงเรียนเพิ่นใหญ่นะครับโรงเรียนใหญ่
โรงเรียนใหญ่ครับ โอ้ตัวเนาะโอ้บ่ได้เกี่ยวกับเขา เพิ่นบ่ได้ถามเขาเนาะ โอ้ย น่าจะมีแล้วครับฝั่งนี้ครับ มีเต็นท์กลางแค่เต็นท์ไว้นะครับผมแต่เอามียังเลย โอ้งานเก่าแล้วเฮาบัดนี้ มามาเฮาพี่น้องครับพายางไปเบิ่ง ไม่มีอะไรเลยนะครับผม มีแต่พ่อค้าแม่ค้าเป็นมาเตรียมหมองไว้ ป้าผีฟี่ฟี่ฟี่มาพี่ เนี่ยครับพี่น้องเข้า บริเวณหน้างานนะครับผมมีแต่พ่อค้าแม่ค้า เพิ่นมาเตรียมสถานที่ไว้เนาะ
เหมือนเจอหม้อ
แต่ โอ้เจอสีแล้วกับพุ่นละนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับมันเลี้ยงพุ่นละนี่ โอ้ยห่อนครับพี่น้องโอ้โรงเรียนเขาแถวเราไปไหมฟิล์มเฮา เขาแถวตัว
เอาเดี๋ยวเลิกเรียนเนี่ย
เลิกเรียนเนาะ โอ้ไม่ได้กินนะครับพี่น้องเบิ่งแล้ว ไม่ได้กินไม่ได้กิน จบเกมกันเลยทีเดียว หมอบ่ท่านได้ตั้งอยู่ครับนี่ ปาดโถ ป้อมกับพื้นไปบังเก่าแล้ว นี่ครับ มีแต่พ่อค้าแม่ค้าครับเต็มเลย รวดแล้วแต่พ่อนี่เปิด ร้านจักหม่อง ข้างหน้าก็บ่มีแล้วครับผม ข้างหน้าก็บ่มีแนวกิน นี่แต่เซเว่นเนาะ แต่เซเว่นเนาะร้านค้าร้านขาย ของกินไม่มีนะครับผมในงานตอนนี้ เพิ่นเพิ่นได้เปิด เฮาเราคิดไปเองเนาะ นั่นละมีร้านเดียวละร้านลูกชิ้นทอดนั่นละ ลูกชิ้นทอดถามว่ากินได้ไหมเราก็กินได้นะครับแต่ว่าเรายังไม่อยากนะครับผม เรายังไม่อยาก
เรายังไม่อยาก
เรายังไม่อยากกินนะครับลูกชิ้นทอดโอ้โห ผมกันพี่น้องครับ เอาเป็นว่ากะ ถ้าพี่น้องไม่ยังอ้อมสนามเรียนนะครับเอากำลังเนาะ โอ้ เริ่มหอบแล้ว พบกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับฟิล์ม เอาไว้แล้ว